เดี๋ยวเรามา เพาะต้นไม้นะคะ
เมื่อยว่ะ
อืม เอาเพาะต้นไม้ อันนี้ก็จะมี ต้น ต้นพริกนะคะ ต้นกล้าพริก พริก เดี๋ยวเราจะ ต้นพริกนะคะ มันหลุดก่อนเมื่อ การเพาะ อันนี้ดินพอดี ซื้อดินมานะคะ น้องมิวมามากรอกดินช่วยแม่เร็ว
นะอันพิมพ์เขาเอามาให้นะ
มากรอกดินช่วยแม่
ดินตรงไหนวะ
น้องมิวมากรอกดินช่วยแม่ นั่งให้สวย กรอกดิน
โอ้ย
ไปเล่นที่ไหนมาทำไมมอมจัง
ไปแล้วนั้น
ทำไมไม่เอาถุงเล็ก
ถุงเล็กก็มีน้องมีก็ถุงเล็กคะ ถุงเล็กถุงเล็ก ถุงเล็กก่อน
ทำไมไม่เอาถุงใหญ่อะ
เอามันมีถุงใหญ่ปนมาด้วย
ถุงใหญ่กับถุงเล็กเหรอ
ใช่
เดี๋ยวใส่ถุงแดงให้ยายด้วยอันยายจะเอาปูมาเพาะ ก็หายน้ำไว้ หลวงพ่อเขาบอกกินน้ำบ่อยๆ
ถุงมัน
นี่เด้อหน่วยบักอันนั้นก็ห้าเจ็ดหน่วยบักอันนี้มามีแต่หน่วยอ่อนเม็ดยังอ่อนอยู่ โอ้
โอเคเก่งมากครับ เดี๋ยวเราจะมาเพาะต้นพริกกันนะ อ่ะน้องจะเพาะภูนะคะแต่ว่า เขากลัวมันไม่ติดเขาก็เลยให้ให้หลานน้อยเนาะ ใช้หลานน้อยโกยดินใส่ให้นะคะเพราะว่าบางคนมือร้อนเนาะปลูกพลูแล้วมันจะไม่ขึ้นนะคะ
แต่
อันนี้นะคะ กระแทกของยาย คือบ่ใส่กระถาง กระถางก็ต้องมีกระถาง พอดีไม่ได้ซื้อกระถางมานะคะ ไม่ได้แต่ถุงดำมา
ถุงดำข้างในเต็มอยู่ ใส่อีกจักหน่อย
มันเบียวกลมันเบียวมันยังไง โอเค ยายเอามาให้หน่อยนะ เดี๋ยวเรา หลุมหนึ่งเราจะใส่ประมาณสามสี่เม็ดนะคะ เดี๋ยวถ้าถ้ามันโตเดี๋ยวเราค่อย เอ่อไอ้นี่ออกนะคะค่อย ค่อยขยายค่อยขยับขยายให้มันใหม่นะคะ พี่ฟิวมาถ่ายใกล้ๆ นะคะนี่ หลุมหนึ่งก็ประมาณสองสามเมตรนะคะ สี่เมตรก็ได้ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยลดน้ำนะคะ อันนี้เป็นงานอดิเรกนะคะหลังจากกลับมาจากทำงานนะคะ เพราะว่า เพราะว่าคนปลูกส่วนมาก ครูแขกมือร้อนนะคะปลูกจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยมีเม็ดแต่ว่าลองดูอีกทีนะคะ แต่ใบใบ ใบจะเขียวลูกก็จะดกอยู่เนาะ
อือ
หมดหรือยัง อันนี้น่าจะเป็นพริกหนุ่มเนาะเอาไว้ตำพวก พริกหนุ่มมันจะเผ็ดนิดนึง เอ้ยพริกเม็ด
ไป
ถ้าไม่เก็บผ้าผ้าหูจ้างแม่ก็ห้อนขึ้นตาย
ก็จะเป็นผลผลิตที่เราปลูกตะกี้นะคะนี่ เริ่ม เราเริ่มมีต้นไม้เริ่มเยอะแล้วนะคะนี่